ฝันว่าฆ่าสัตว์ ความหมาย ฝันว่าได้ฆ่าสัตว์ เช่น วัว ควาย หรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ทายว่าจะได้รับความร้อนใจ เพราะเสียของรัก หรือญาติมิตรภายในบ้าน ถ้าฝันว่าฆ่าสัตว์จำพวกมีพิษ เช่น งู สุนัขบ้า หรือเสือ ทายว่าจะหมดเคราะห์ หรือศัตรูที่คิดร้าย จะพ่ายแพ้ ถ้าเราเป็นคดีความ จะชนะ และในระยะนี้ คุณควรระวังสิ่งของที่คนแปลกหน้านำมาให้ อาจมีเจตนาอื่นแฝงอยู่ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายาม จึงจะสมหวังในสิ่งที่ต้องการ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ด้านความรัก คนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่า ยังไม่เจอคนที่โดนใจ คงต้องใจเย็นๆ อย่างที่โบราณท่านไว้ว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ช่วงนี้คุณต้องหนักแน่นให้มากๆ เพราะมือที่สามเขามาแรง คุณต้องแสดงให้เห็นว่า คุณรักเขามากขนาดไหน ช่วงนี้คนรักของคุณมีอาการแอบงอน ให้คุณอดทน และควรจะคุยกันดีๆ ดวงการเงินการงาน รายจ่ายส่วนใหญ่ที่เสียไป เพราะเป็นคนอื่นมาขอความช่วยเหลือ คุณต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีๆ หากคุณสับสนที่จะเลือกระหว่างการทำงานต่อไป หรือไปเรียนต่อดี คุณก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้ใหญ่ ชายหรือหญิง ผิวขาวท้วม มีอายุ เงินทองที่มีอยู่ ให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเสียบ้าง อย่าใช้จ่ายเกินตัวลืมตัว เพราะผลที่ได้รับคือการมีหนี้สิน เลขเสี่ยงโชค 49 47 39 449 349 843 638 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ